คนชี้เป้าสาวมอน้ำแดง สาวใหม่ สงกรานต์ตาดีเห็นเดินควง ชาวเน็ตชี้เป้าดาราสาวมอน้ำแดง สาวใหม่สงกรานต์ เตชะณรงค์หลังชาวเน็ตตาดีเดินควงกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำชาวเน็ตนั้นสนใจกันอย่างมากโดยในครั้งนี้ทางไทยรัฐทีวีได้เผยเรื่องราวของพี่กล้ามโต ที่เป็นโสดมาระยะหนึ่งแล้วแต่ไม่ออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนสาวสุดมั่น เพราะไม่อยากให้ข่าวที่ถาโถมมากระทบภาพลักษณ์ทั้งสองฝ่าย หลังทิ้งระยะทำใจมาก็พักใหญ่ตอนนี้พี่กล้ามโตก็เลยไปควงสาวคนใหม่เปิดตัวกับคนใกล้ตัวไปแล้วเรียบร้อย และเธอคนนั้นก็คือน้องมอน้ำแดง แม้จะไม่ได้มีชื่อโด่งดังเป็นแถวหน้าๆของวงการบันเทิงเหมือนแฟนคนเก่าๆของพี่กล้ามโตแต่น้องมอน้ำแดงก็มีความแซ่บแบบพริกขี้หนูร้อยเม็ด ถ้าไปตามดูโซเชียลก็จะเห็นว่าน้องมอน้ำแดงเพิ่งไปเช็คอินแถวบ้านพี่กล้ามใหญ่อยู่บ่อยๆ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตตามสืบกันให้วุ่นว่าดาราสาวมอน้ำแดงคือใคร ซึ่งพี่กล้ามโตและน้องมอน้ำแดง ก็ได้สานสัมพันธ์กันมาแบบเงียบๆ แต่เมื่อรู้ตัวอีกทีทั้งคู่ก็ควงแขนเปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ชาวเน็ตก็บอกใบ้ว่าน้ำแดงก็คืออุทัยทิพย์และชี้เป้าว่าคือไมค์ ณภัสสิ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อไมค์อุทัยทิพย์อดีตเน็ตไอดอลสาวที่มีความน่ารักในยุค Y2K โดยชาวเน็ตยังบอกอีกว่า พอเข้าไปส่องอินสตาแกรมของสาวไมค์ก็ตรงคำใบ้เป๊ะๆ เพราะเพิ่งไปเที่ยวเช็คอินเขาใหญ่มาเมื่อต้นเดือนเมษายนนี้เอง ไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไป